อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมนะอยู่กับผมวินซี่มาวินมาวะนะครับกับการรีวิวฮีโร่ที่เปลี่ยนสกิลใน HoN เวอร์ชัน สามจุดเจ็ด นะครับ ตอนนี้เป็น engineer แล้วนะครับที่จะมารีวิวให้ ดูแต่เฉพาะสกิลสาม
Want some ale? I got extra.
Spider-Mine นะครับเปลี่ยนการใช้นิดนึงนะครับโดยที่แต่ก่อนเนี่ยเวลาใช้เนี่ยพอกดปุ๊บระเบิดมันจะหล่นจากตัวไปนะแล้วก็มาตกอยู่ที่เท้า เนี่ยทำให้หลายๆคนอาจจะมีปัญหาในการวางระเบิดเนี่ยครับเลยปรับ เป็นการ
Something needs to be tinkered.
กดเลือกพื้นที่เลยครับว่าคุณจะวางตรงไหนรอบตัวนะครับแบบนี้ฮะ ปั๊บไปเลยฮะแต่จะเหลือการวางระเบิดได้เพียงแค่สี่ลูกครับลูกละสี่ร้อย
Off I go.
damage ที่เลเวลสี่นะจ๊ะ นี่แล้วมันจะทำให้เหมือนแบบว่าเปิด
Leave no pox behind.
vision ด้วยนะเวลาเอ้ยจะตามหาศัตรูในป่าเอ้ยหลบอยู่นี่เปล่าวางปั๊บนี่ฮะมองเห็นครับ มองเห็นเล็กๆมองเห็นเล็กๆครับสี่วิวางได้ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะโหลดสิบห้าวินะครับต่อการ reload หนึ่งลูก
I need to get myself some better boots.
นี่ฮะเฮ้ยวางอยู่หรือเปล่าวางหรือเปล่านี่เอ้ยอยู่นี่นี่วาง
Boom, shakalaka laka.
เลย นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ engineer ครับไม่มีอะไรมากเปลี่ยนแค่สกิลสามเท่านั้นนะก็ จบการรีวิวฮีโร่สกิลใหม่ สามจุดเจ็ด ของ engineer แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ตัวหน้าสวัสดีครับ